อุ๊ย ไม่เห็นใช่ไหม เขาไลฟ์สดด้วยเนี่ย โอ้ยเขาไลฟ์สดด้วย โอ้โห
ก็ใครมันมาแคะฟันต่อหน้านักข่าว
เชิญฮะ
ไปไปโอ้โหไป
คุณจูนฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งพี่เปิ้ลนะเดี๋ยวต้องมาฝั่งนี้ พี่เปิ้ลเดี๋ยวฝั่งนี้
หรือก็ต้องอยู่มือขวามานี่
ฝั่งนี้เหรอโอเค
นี่ดีกว่าซ้ายขวา
ซ้ายขวาเลยเหรอ ได้ฮะ ครับ วันนี้นะครับทางพี่เปิ้ล นาครนะครับได้มาพบนะฮะ ทางตำรวจไซเบอร์เรานะครับหลังจากวันก่อนนะครับพี่เปิ้ลเพิ่งมาร่วมกิจกรรม Cyber Ranger เรานะครับเตือนพี่น้องประชาชนว่า พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับจะทำการหลอกลวงพี่น้องประชาชนทุกรูปแบบ โดยการหลอกลวงอันดับหนึ่งนะครับในสถิติคดี ในระบบ ไทยโพลิสออนไลน์ของเราเนี่ยคือการ เปิดเพจปลอมนะครับ หลอกลวงขายสินค้าและบริการแล้วไม่ได้ของ นะครับก็ปรากฏว่าพี่เปิ้ลเนี่ย ตกเป็นเหยื่อเองเลย
ในวันนั้นเลย
นะครับ ในวันนั้นเลยนะครับซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวจะขออนุญาตให้พี่เปิ้ลได้ เล่าให้พี่น้องสื่อมวลชนฟังเพื่อหนึ่งเรื่องคดีเดี๋ยวทางตำรวจไซเบอร์รับดำเนินการกับ กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งนี้ให้นะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการตั้งแต่บัญชีม้าก็ตามนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวจะขออนุญาตให้พี่เปิ้ลได้เล่าให้พี่น้องนะครับได้ทราบแล้วก็จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มแก๊งนี้นะครับขออนุญาตขึ้นเพจนะฮะ เชิญพี่เปิ้ลครับ พร้อมไหมครับขึ้นเลยฮะ
ครับผม ก็ ที่มาในวันนี้นะฮะก็จริงๆแล้ว เรามาเนี่ยเรา ถือว่าเกิดความเสียหายซึ่งก็ไม่ได้เสียหายมากนักนะฮะเท่ากับลูกค้าของเรา นะครับเพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ยกำลังโดนมิจฉาชีพเนี่ยนะฮะ ให้โอนเงินเข้าไปในบัญชีหลายชื่อมากนะครับซึ่งเราไม่รู้เป็นชื่ออะไร มันเริ่มจาก การตั้งเพจปลอมนะครับ หม้อแม่จูนคือเรา ครอบครัวเราก็ทำมาค้าขายนะครับขายอาหารออนไลน์นะครับชื่อว่าหม้อแม่จูนเป็นแกงไก่ทีนี้เนี่ยเราปกติเนี่ยเวลาเราขายเนี่ยเราก็จะเปิดรับออเดอร์เฉพาะใน LINE แอดเท่านั้น LINE แอดชื่อว่าหม้อแม่จูน จู่ๆมาวันหนึ่งครับ เมื่อไม่กี่วันนี้เองวันเดียวกันกับที่เปิ้ลได้มีโอกาส เข้ามาร่วมงานในวันแถลงข่าว นะครับกับตำรวจไซเบอร์ให้ทุกคนได้ระมัดระวังพวกมิจฉาชีพทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในวันเดียวกันครับหลังจากแถลงข่าววันนั้นตอนเย็นมันเปิดเพจเลยครับ เปิดเพจปลอมนะฮะเป็นเพจปลอมหม้อแม่จูน แล้วก็หลอกลวงฮะให้คนเนี่ยสั่ง ออเดอร์สั่งหม้อแม่จูนโดยให้ทุกคนโอนเงินแล้วจะได้รับสินค้านะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเราไม่มีเพจนะครับ เราไม่มีเพจเรารับทาง LINE แอดเท่านั้น หลายคนครับมีลูกค้าหลายคนเนี่ยโอนเข้ามาในเพจนี้นะครับดูมีคนติดตามเนี่ยฮะ พันนะฮะหลักพันกว่าคนซึ่งพันกว่าคนเนี้ยตอนนี้เริ่มทยอยสั่งซื้อสินค้าแกงไก่หม้อแม่จูนนะครับโดยการโอนเงินเข้าไปแล้วนะครับหม้อละ459 บาท หม้อละ499 บาทเนี่ยแต่ละคนเนี่ยโดนกันไปตอนนี้ไม่มีใครรู้ตัวเลยนะครับว่ามันเป็นมิจฉาชีพนะครับ เป็นเพจปลอมนะครับแล้วตอนนี้โอนไปแล้วก็มีหลายคน ก็โทรก็ทักเข้ามาบอกว่า เขาจะมารับของได้ที่ไหน ซึ่งทางเราเองก็ ตกใจเหมือนกันว่า คุณไปโอนเงินให้ใครไม่รู้นะครับซึ่งไม่ใช่ชื่อที่เรากำหนด ชื่อที่เรากำหนดเนี่ยนะฮะมันจะเป็นชื่อพี่เปิ้ลคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยกลายเป็นชื่อใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยทุกคนตอนนี้โดนไปเยอะมาก
เปิดให้ดูหน่อยนะครับ
นะฮะ
ในแชทสนทนา
นี่นะฮะตอนนี้โดนไปเยอะมากนะครับแล้วหลายๆคนเนี่ย ก็มีทั้งบอกว่าทั้งโกหกทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าจัดส่งฟรี มีโปรโมชั่นซึ่งเราไม่มีโปรโมชั่นนะฮะ แล้วก็บอกว่าสั่งวันนี้ได้วันนี้เลยซึ่ง ตอนนี้คิวของเรามันยาวไปเป็นครึ่งเดือนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่มีวันนี้ถึงเพราะเราทำออเดอร์ต่อออเดอร์นะฮะเป็นของสดเราไม่ใช่ทำโรงงานเราทำเป็น homemade นะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีที่จะสั่งวันนี้เราได้วันนี้นะครับแล้วหลายคนก็หลงเชื่อนะครับแล้วก็ทำการโอนเงินทันที นะครับตอนนี้มีหลายชื่อเนี่ยฮะอย่างบัญชีชื่อเยาวเลศขยันอะไรเนี่ยแล้วก็มีอีกเยอะมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ความเสียหายของพี่เปิ้ลเนี่ยมันก็ไม่มากมายเท่ากับ ลูกค้าที่เสียหายไปแล้วถามว่า400กว่าบาทเยอะไหมมันอาจจะเยอะสำหรับบางคนแต่อาจจะไม่เยอะ อาจจะดูน้อย นะฮะแต่พอรวมๆกันแล้วนะครับเท่าที่ฟังทางตำรวจไซเบอร์บอกนะครับ นี่คืออาชีพหลักของเขานะครับ ไม่ว่าเขาอันไหนนะฮะที่มีสินค้าที่คนสนใจเยอะเขาจะเข้าไป ให้โอนแค่หัวละ100ครับปีหนึ่งเขาได้เป็น100 ล้านบาทนะฮะ ปีหนึ่งเขาได้เป็น100 ล้านบาทนะครับบางคนเราบอกเพราะอะไรเพราะว่าบางคนเนี่ยพอเราบอกให้แจ้งความไม่เป็นไร400กว่าบาทเองไม่ต้องแจ้งไม่อยากมีเรื่อง แต่400กว่าบาท100กว่าบาทเนี่ยรวมกันแล้วเป็น100 ล้านบาทนะฮะที่เขาทำกัน แล้วพวกนี้เนี่ยบอกนะฮะไม่ใช่คนทั่วไปที่จะทำได้นะครับต้องเป็นระดับมืออาชีพ แล้วมืออาชีพที่เก่งที่สุด ไม่ใช่คนไทยเรานะครับ มาจากประเทศของ uncle นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย บอกเลยเขาเป็น น่ากลัวมากๆใช่ไหมครับซึ่งทางพี่ๆตำรวจก็ตามจับตามกวาดล้าง บัญชีม้าเนี่ยง่ายมากที่จะจับมาเดี๋ยวเร็วๆนี้เชื่อว่าพวกนี้โดนรวบหมดฮะไม่เกินกำลังตำรวจของเรา แต่พอเป็นการทำงานระดับประเทศแล้วเนี่ยคนไทยขายชาติเนี่ย มีอยู่เยอะมากนะฮะแล้วก็ไปขายให้ uncle ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ทำไมเราถึงอยู่นิ่งไม่ได้โถ่ไอ้เปิ้ลจะมาโปรโมทสินค้าเหรอ จะบอกว่าโปรโมทก็แล้วแต่จะคิดนะฮะแต่วันนี้ผมกับแม่จูนนะครับหม้อแม่จูนขออนุญาตมาเป็นกระบอกเสียงนะครับมาเตือนลูกค้าของเราเองและที่สำคัญไม่ใช่เฉพาะสินค้าของเราหม้อแม่จูนเท่านั้นนะฮะ มันเป็นเรื่องของความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ที่พี่ๆตำรวจไซเบอร์ไม่ว่าจะเป็นพี่อัดผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ ก็ ทุกนาทีอ่ะผมถามอะไรพี่เขาทำงานทุกนาทีทำงานอยู่ตลอดเวลาเราเสียหายกันหลายหมื่นล้านมากต่อปีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามาในวันนี้นะครับแล้วก็ฝากพี่อัดฝากทีมงานตำรวจ
ครับ
ไซเบอร์ทุกคน ช่วยดูแล
ได้ครับ
พวกเราแล้วก็คนไทยทั้งประเทศด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ ก็จะเรียน เตือนนะครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับยังยืนยันนะครับว่าในสถิติคดี ของตำรวจไซเบอร์เรา อาชญากรรมออนไลน์ที่มีผู้เสียหายเป็นอันดับหนึ่งนะครับคือการ หลอก ขายสินค้าและบริการแล้วไม่ได้ของ ผมจะเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจากการที่เราได้มีการดำเนินคดีกับกลุ่มคนไทย ที่ไปทำงานที่ปอยเปตนะครับที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ให้การรับสารภาพว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาจะเรียกตัวเองว่าเป็นบริษัทนะฮะในหนึ่งตึกเนี่ยเขาบอกเป็นหนึ่งบริษัท ในหนึ่งตึกของผู้ต้องหารายที่เราดำเนินคดีเนี่ยครับเขาบอกเปิดเป็น ห้องทั้งหมด23ห้องเรียกว่าออฟฟิศ หลอกลวงที่เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือการสร้างเพจปลอม ไลน์ปลอมหลอกขายสินค้าและบริการนะครับอันนี้เป็นอันดับหนึ่งเขาจะมีคนประมาณ5คนถึง10คนคนหนึ่งเนี่ยจะเปิดเพจปลอมแล้วก็เลี้ยงนะครับเขาใช้คำว่าเลี้ยงเพจปลอมไปเนี่ย คนหนึ่งเนี่ยต้องมี 5-6 เพจ แล้วบัญชีม้าที่เอามาใช้ก็จะโปรยไปทุกเพจปลอมเลย20เพจปลอมใช้ไป พอพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับถูกหลอกซื้อขายสินค้าและบริการแล้วไม่ได้ของเนี่ยเห็นว่าเป็นเงินเล็กน้อย นะฮะหรือเช่นประเภทไม่ได้สั่งของอ่ะมีคนวิ่งเอาของไปให้ที่บ้านแล้วก็บอกให้โอนเงินก็โอนเข้าบัญชีม้าพวกนี้ ก็ไม่แจ้งความ พอไม่แจ้งความบัญชีพวกนี้ไม่ถูกระงับครับ ถูกนำมาหลอกลวงพี่น้องประชาชนต่อไปเรื่อยๆมีอยู่หนึ่งคดีตำรวจไซเบอร์เราดำเนินคดี นะครับ บัญชีม้าหนึ่งบัญชีเนี่ยเราพบว่าหลอกขายสินค้าและบริการแล้วไม่ได้ของเนี่ยนะครับหลอกได้เงินไปทั้งหมดในระยะเวลา1เดือนนะครับ120ล้านนะครับ ในบัญชีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนนะครับตระหนักและรู้เท่าทันอย่างที่พี่เปิ้ลมาในวันนี้ผมต้องขอขอบคุณอย่างน้อยที่สุดในบัญชีที่ปรากฏอยู่ในเพจปลอม หม้อแม่จูนปลอมเนี่ยนะครับเราก็ดำเนินคดีอายัดบัญชีเขาก็เอาบัญชีนี้ไปหลอกลวงต่อไม่ได้แล้วเขาไม่ได้มาหลอกลวงเฉพาะ หม้อแม่จูนนะฮะผมเรียนพี่เปิ้ลแล้วว่าบัญชีนี้บัญชีเดียวเนี่ยเขาจะหว่านไปในเพจปลอมทุกเพจของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งนี้เลยนะครับงั้นก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้ากรณีท่าน ประสบกับการถูกหลอกลวงอย่างนี้อย่าเห็นว่าเป็นเงินเล็กน้อยนะครับเขาหลอกคนทั้งประเทศนะฮะให้ท่านมาแจ้งนะครับกับตำรวจไซเบอร์นะครับนะหรือโทรไปที่1441บอกว่าอันเนี้ยถูกหลอก ให้ซื้อสินค้าและบริการแล้วไม่ได้ของนะครับเชื่อว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างน้อยให้เขาระงับบัญชีนั้นไว้ก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับ ในส่วนวิปเปิลก็ได้ทำการสอบสวนปากคำเรียบร้อยนะครับจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ มีท่านใดสอบถามอะไร เกี่ยวกับคดีนี้ไหมครับ คืออย่างนี้ฮะผมเรียนความเสียหายต้องแบ่งเป็นสองส่วนส่วนวิปเปิลแน่นอนเสียชื่อเสียง นะครับเพราะว่าพอลูกค้าสั่งของไปแล้วมันไม่ได้ของไงก็ต้องมา โวยวายเอากับ เจ้าของผลิตภัณฑ์ แต่ผู้เสียหายที่เป็นพี่น้องประชาชนเนี่ยตอนนี้เราคงต้องดูเพราะว่าผู้เสียหายคนที่โอนเงินเข้าไปเนี่ย ก็ต้องตรวจสอบว่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราระงับบัญชีเราก็จะเห็นยอดเสียหายนั้นนะครับ
ตอนนี้เป็นหลักสิบอยู่ฮะเป็นหลักสิบแต่พอเราเข้าไปดูในเพจของเขาแล้วเนี่ย เข้ามาเนี่ยหลักพันเชื่อว่าหลักพันเนี่ยจะต้องสั่งเป็นหลักเกือบพันแน่นอนนั่นหมายความว่าความเสียหายถ้าวันนี้เราไม่ออกมาพูดเราไม่ทำอะไรสักอย่าง มันจะต้องไปเป็นหลักพันแน่ฮะ ก็ สงสารนะฮะผมสงสารลูกค้าของหม้อแม่จูนเขานะครับเพราะว่าทุกคนเขาก็ อยากจะ มีส่วนร่วมในธุรกิจนี้อยากจะลองชิมอยากจะลองกิน ลูกค้าทุกคนเวลาอยากจะซื้อสินค้าอะไรแสดงว่าเขาชอบนะฮะเขาก็อยากใช้ แต่พอมาเจออะไรแบบนี้เนี่ยมันผมสงสารเขาอะเขาจะต้องมาเสียเวลาเสียใจ เสียเงินนะฮะเงิน400-500นี่ผมว่าเยอะนะ เยอะนะแต่บางคนช่างมันนึกซะว่าทำบุญ ไม่ได้ฮะอย่างที่พี่อัดท่านบอกนะฮะบอกว่า ถ้าแจ้งความได้แจ้งความเหอะเพราะเท่ากับเรามีส่วนร่วมนะครับในการที่จะหยุดไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้ครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ลักษณะอย่างนี้บอกได้เลยว่าเป็นการกระทำของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในกระบวนการนี้นะครับเราก็จะพยายามดำเนินคดีทุกคนนะครับขณะนี้เรามีความพยายามที่จะดำเนินคดีไปให้ถึงทางฝั่งนู้นด้วยนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะผมเรียนนะฮะแต่แน่นอนที่สุดนะครับผู้ที่ท่าน รับจ้างเปิดบัญชีม้าแล้วท่านก็ข้ามไปสแกนเงินให้เขาเนี่ยนะครับ ผมเรียนแล้วนะครับว่าเราดำเนินคดีมาทุกรายในข้อหามีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งเป็นข้อหาหนัก นะครับ ก็ ฝากเตือน อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับเตือนพี่น้องประชาชนที่หลงผิดไปแล้วเปิดบัญชีม้าไปแล้วนะครับให้ท่านกลับใจมาพบตำรวจซะแล้วปิดบัญชีของท่านนะหรือท่านที่จะกลับมานะครับจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางฝั่งนู้นเนี่ยท่านมาให้การเป็นประโยชน์นะครับจะสามารถ เป็นประโยชน์กับท่านเองอันนี้เป็นไปตามกฎหมายเลยนะครับในกฎหมายเนี่ยบอกว่าถ้าท่านให้การเป็นประโยชน์เนี่ย ทางท่านพนักงานอัยการเนี่ยก็จะใช้ดุลพินิจในการ พิจารณาสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องก็ได้นะครับในชั้นศาลนะครับถ้าท่านให้การเป็นประโยชน์นะครับในเรื่องเกี่ยวกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยศาลท่านก็จะพิจารณานะครับที่จะ ลดหย่อนผ่อนโทษให้กับท่านได้เหมือนกันนะครับงั้นเป็นประโยชน์ของท่านเองทั้งนั้นที่สำคัญที่สุดคือ อย่างที่พี่เปิ้ลพูดนะฮะท่านต้องหยุดการกระทำที่ ทำร้ายพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันเองนะครับ
คือจริงๆเห็นข่าวมาตลอดก็เข้าใจมาตลอดไม่ใช่ข่าวเรื่องจูนนะคะเห็นข่าวในหน้าท้องสื่ออะไรเงี้ยแต่ก็พอมาโดนกับตัวเองอ่ะจนแบบ ทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วก็แบบ กลัวไปหมดเลยแต่ว่าพี่เปิ้ลก็ได้แบบพอเรารู้เราทำเลยเราไม่ได้รอเวลาเพราะว่าจุนรู้เลยว่ายอดเงินเขาได้เยอะมาก เพราะว่า หม้อแม่จูนอ่ะอย่างที่บอกว่าคนติดตามเยอะของเพจปลอมใช่ไหมคะเราพอจะรู้ขั้นตอนว่าโหแสดงว่าต้องหลอกคนอีกเยอะมากถ้าเราไม่รีบออกมาบอกก็เลยก็เกิดเป็นวันนี้ว่าอยากจะมาแจ้งนะคะว่า อยากให้ลองสังเกตดีๆก่อนจะโอนลองคิดก่อน ใช้เวลานับหนึ่งในใจก่อนเนอะไหมคะอย่าเพิ่งแบบปุ๊บแล้วโอนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอให้ไต่ตองก่อนและอย่างบัญชีมันก็ไม่ใช่ชื่อจูนเลยเป็นชื่อใครก็ไม่รู้อันนี้ขอให้สังเกตก่อนนะคะแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าแต่แบบมันใกล้ตัวแล้วมันเป็นชื่อหม้อแม่จูนมันเป็นของเราอ่ะมันเป็นแบรนด์เรามันมาใกล้ตัวจูนมากๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างน้อยก็ยังสบายใจที่มีพี่อัดแบบพอ action กับพี่อัดพี่อัดก็จัดการให้เลยอะไรเงี้ยค่ะ บัญชีจริงเป็นชื่อนาครค่ะ
โอเคครับ
ใช่ชื่ออื่นไม่ใช่นะคะ ใช่
นาครศิลาชัยด้วยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็นาครอื่นก็มีนะ
เออเดี๋ยวเป็นนามสกุลอื่นอีกนะนาครศิลาชัยนะคะ
ต้องดูนามสกุลด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขออนุญาต มอบของไว้ป้องกันภัยพี่เปิ้ลหน่อยพอดีจะมอบพี่เปิ้ลตั้งแต่วันนั้นแล้วฮะที่พี่เปิ้ลอุตส่าห์มาเป็น ประชาสัมพันธ์ เดี๋ยวมอบให้พี่เปิ้ลหน่อยครับ ขอด้านหน้านะ พอดีพี่เปิ้ล มาช่วยเป็นพรีเซนเตอร์นะครับมาช่วยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในการประชาสัมพันธ์โครงการ Cyber Ranger นะครับภัยรู้ทันหลอกนะครับ motto เดียวเลยนะครับตอนนี้รีบโอนโจรยิ้มนะครับอย่างที่คุณจูนบอกอย่าเพิ่งรีบโอนนะครับ จะสั่งหม้อแม่จูนเนี่ยของคุณเปิ้ลนาครศิลาชัยในบัญชีเป็นชื่อใครก็ไม่รู้มั่วไปหมดนะครับ
ซึ่ง จะบอกว่าถ้าไม่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์วันนั้น ก็อาจจะไม่โดนก็ได้ มันลองของนะมันลองของนี่มันเรียกว่าตบหน้าตำรวจเลย
ได้ครับพี่ครับขอบคุณพี่ ได้ฮะได้ฮะเชิญฮะ พี่เปิ้ลยืนถือตุ๊กตาเป็นพรีเซนเตอร์กันนะ อ๋อ ก็มีความคืบหน้าครับ
อันนี้ผมไม่อยู่ มันเกี่ยวกับการเมืองแล้ว เกี่ยวกับการเมืองแล้ว